ป้าติโต ฮะ อามึงเอ้ยว่ามันไม่โอ้ยไฟบ่ได้แท้มันไม่กี้แข็ง หากินซีนมึงมาสร้างเป็นแท้
เหยียบ
ว้าย พี่เจ้าของไม่ นั่งหัวโคตรละงองอยู่ <laughs> แม่มึงเอ้ย ขี่ผู้ใดล่ะไง
ขี่ไทยแขก
โอ้กระย้อนมันบ่เหม็น พ่อใหญ่
แม่หลัง
เจ้าคือนางยกไหลแท้
ขาบักสู
หากขึ้นมาตั้งเงี้ยตั้งสั้นเป็นมาสูบน้ำใสๆกินยาฉุนฉุนพี่มา
ป้าเอื้อนเอาซื้อแล้วเหรอป้า
เอาละไม่ซื้ออยู่ที่
โอ้ยซื้อแล้วมวนคือหยังนี่ตัว
ซื้อวางได้
ซื้อว่าพ่อเนี่ยจู
พ่อใหญ่จูมีแม่บ่ละ
นี่ครับแม่ผมซื้อว่าแม่ยายผู้
เจ้าของเลย
ผมกับบุญสู้ครับ
อยู่บ้านไหนล่ะล่ะ
อยู่บ้านบงค่าครับ
ห้อย พ่อใหญ่จูไม่ใช่ผู้บุญสู้ ว่ามันอยู่บ้านหอยขี้หนู
<laughs> ป้าป้า
ไปเปลี่ยนเป็นหอยขี้หนูเด้อ มันคอยใส่ละอูน้ำกันหมด พ่อใหญ่จูแม่ใหญ่ผู้บุญสู้ โอ้กะย้อนเล่ามานั่งแกะขี้หูอยู่รับประตูละแม่ พ่อใหญ่จู ขึ้นมาตั้งเงี้ยหนามุตู สิพากินเขากับพนประทูก็ว่าอยากประทูสิพาปิ้งหนูว่าอยากปิ้งหนูสิพาพนปูหิมะพ่อใหญ่จู
โอ้ย ป้นปูป้นปูปิ้งหนูกูให้กินดูดู กูอยากจะสมหมูอันละ
สมหมูกับมีไม่นังสู
เอาเฮ้ยกูเหยียบขี้กู
สั้นเลยเจ้าย่างบ่ดู
บ้าบอกกู
เอาไผสิลูก
เอ็ม
ถูออกถูถู
ถูแม่มันขอกหมูนี่
ระวังเด้อระวังตะปูอยู่ขวากหมู
มันไม่น้ำตีสู
เอาน้ำอยู่ในหม้ออูอยู่รอข้างผู้
โอ้ยคือเป็นแต่มีงูเสีย
หัวจักน้อยกับฟูเด้อ
คือว่ามีสบู่
อยู่นี่หมูไข่บ่ใส่สบู่หมูไข่ใส่แต่แชมพู ไปแม่
กูสิถูหรอก
เออถูกับถู
โอ้ยว่าขั้นใดคือเป็นตะผูแท้
บ่ผูจังไหนเพราะไงจูมันถือฝนหนู
ที่เป็นซานนี่ยังเป็นตะรู้
บ่รู้ดอกแป้นไม่ดู
เอามาตาใส่ล่ะสู
ซื้อมาจากหนองบัวลำพู
เอ้ย แค่นี้แห้งเป็นตะรู้คือบ่ตอกตะปู
อัดแป้นไม่ดูมันตอกตะปูว่าอยู่ตอกตะปูย่ำใดตะปูอยู่อู้ปู
คือว่าเอาไปเฮ็ดคอกหมู
ไฟเสียดายมันเป็นแป้นไม่ดู
นี่
เกิดไผละหนึ่งคู่
ไว้กับกู
เอาคือมาซื้อ